เจ้าของแบรนด์หรือแม่ทีมจะขายตัวเองยังไง จะขายตัวตนยังไง ให้ได้โอกาสสร้างเงินล้านค่ะ อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ หรือว่าวันนี้คุณตั้งตัวว่าอยากจะเป็นแม่ทีมที่มีแต่ใครๆก็อยากจะเข้ามาหา มีแต่คนอยากจะเข้ามาอยู่ร่วมทีมด้วย ก่อนอื่นให้คุณเข้าใจแบบนี้ก่อน เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง คุณรู้ไหมคะ พี่เป้เห็นมาเยอะมาก แม่ทีมเก่งๆหลายคน เจ้าของแบรนด์เก่งๆหลายคน บางคนยิง ad ยังไม่เก่งเลย ยังยิง ad ไม่เก่งสู้ลูกทีมยังไม่ได้เลย ยังใช้ความรู้การขายแบบบ้านๆด้วยซ้ำแต่ยอดขายปังมาก มีคนแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วก็พี่เป้เนี่ยต้องบอกว่าสัมผัสมาด้วยตัวเอง เจอมาหลายคนแล้วค่ะ และนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำค่ะ ข้อแรก ภาพลักษณ์คุณต้องปัง พูดง่ายๆ ภาพลักษณ์หมายถึงภาพตัวคุณ ภาพถ่าย คลิปวิดีโอ ไลฟ์ ทุกอย่างสำคัญสุดๆ วันนี้คุณปรับลุคตัวเองให้ดูแพง โดดเด่นหรือยัง ดูแพงไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใส่แต่ของแพงๆ บอสเป้กำลังหมายถึงคุณดูดี ดูโดดเด่นในสายตาของผู้คน เวลาที่เขาเลื่อนมือถือ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้โดดเด่นพอ ลุคของคุณไม่ปัง ไม่ต่างจากคนอื่นทั่วไป เกิดยากค่ะ และส่วนมากคนที่เขาเป็นคนระดับ 6-7 หลักบนออนไลน์ ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่มีใครที่ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ ยิ่งภาพของคลิปวิดีโอไลฟ์ด้วยนะคะ ถ้าตัวคุณสวยแล้ว โอเคลุคคุณดูดีแล้ว แต่ภาพที่มันสื่อออกไปมันไม่ใส มันไม่สวย มันไม่ชวนมอง ไม่ทะลุจอ ไม่หยุดนะคะ และนี่คือสิ่งที่บอสเป้จะให้ความสำคัญมาก 2. คอนเทนต์แบบผู้นำ สิ่งที่คุณนำเสนอมันไม่ใช่แค่คุณจะมาขายสินค้า แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นค่ะ ราคาของความเชื่อมั่นมันสูงมากกว่าสิ่งอื่นใดนะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่จะทำให้ลูกทีม หรือว่าลูกค้าของคุณไม่ว่าจะหลักสิบหลักร้อยหลักพัน เขาหันมามองทิศทางเดียวกับคุณ เห็นภาพเดียวกันกับคุณ จนสามารถที่จะทะลุถึงเป้าหมาย และสามารถประสบความสำเร็จไปด้วยกันแบบยกทีม มีชีวิตที่ดีไปด้วยกันได้ทั้งหมดทุกคนนั้น คุณต้องทำคอนเทนต์ที่มันเข้าถึงความรู้สึกของเขาทำให้เขามองเห็นถึงความเป็นไปได้มากที่สุด จนสามารถเข้าไปนั่งในหัวใจเขาได้ นั่นแหละค่ะ 3. แสดงความเชี่ยวชาญในเรื่องที่คุณถนัด คิดตามนะคะ ตัวเราเองอะเราก็อยากทำงานให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ เราอุ่นใจ และเขาให้คำแนะนำเราได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าวันนี้เราอยากกุมหัวใจเขา แล้วก็อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ เราต้องทำให้เขารู้สึกอุ่นใจเหมือนกัน เพราะคงไม่มีตัวแทนคนไหนหรือว่าลูกค้าคนไหน อยากทำงานกับคนที่ไม่จริงจังทำทำหยุดหยุดตามอารมณ์จริงไหมคะ3ข้อนี้สำคัญมากๆในการขายตัวตนของคุณ และบอสเป้อยากให้คุณทำมันอย่างมีพลัง และสามารถเข้าไปนั่งในหัวใจผู้คนได้ตลอดทางค่ะ เจอกันคลิปหน้าบอสเป้รัตยา สวัสดีค่ะ